สวัสดีครับ FC <coughs> ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ลงมาดูข้าวที่บ้านเนาะ ข้าวนา นี่ข้าวนายายเนาะ นี่ครับ ผมก็เพิ่งมาจากไร่จากสวน ก็มาถึงแล้วก็อาบน้ำเต็ง อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำก็เสร็จแล้วก็ลงมาถ่ายคลิปนี้ครับ FC ทานข้าวก็เสร็จแล้ว มาจากไร่เนาะ ขึ้นไปพ่นยานะครับ FC ที่บ้านกุนบุญเนาะ ที่ไร่แม่ยาย หรือว่าแม่น้องก้อยนะครับ FC ไปครับ พาไป FC ไปดูข้าวนะครับ FC ดูต้นข้าว โอ้ ที่นาตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนนะ มันจะไม่สวยแบบนี้นะครับ FC ปีนี้ฝนเยอะ ปุ๋ยก็เยอะนะครับ FC ปีที่แล้วนี่แม่หรือว่ายายทำเนาะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะเท่าไหร่ มาปีนี้ใส่ปุ๋ยเยอะ ใส่ฝุ่นเยอะ โอ้ หญ้าก็ขึ้นกับข้าวเนาะ ต้นหญ้าก็มี ต้นข้าวก็ โอ้ย ต้นหญ้า นี่ครับ สีกับเหมือนกับใบข้าวเลยนะครับ FC ข้าว ใบหญ้า ไปครับ ดูกัน นี่ โอ้ ใส่เบ็ดปลาไหลเนี่ย มันจะถูกหรือเปล่าครับ FC ใส่เบ็ดปลาไหลเนาะ นี่ครับ เบ็ดโฟม สงสัยจะไม่ถูกเนาะครับ FC ใส่ที่สระนี่แหละ เป็นสระอยู่ที่บ้านเนาะ ก็ไม่เห็น ไม่รู้มันจะอยู่หรือเปล่าครับ FC ปลาไหลเนาะ ใส่สาม ยังไม่เห็นจักตัว นี่ครับ ตุ่มที่หนึ่ง ยังไม่กิน มันยังไม่ออกมาเนาะ FC ปลาไหลนะครับ ใส่เบ็ดปลาไหล คันนามันรั่วอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นสระน้ำเนาะ สระ โอ้ ได้ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ เอฟซี ฝนตกแรงมาก ทั้งฟ้าร้องเนาะ น้ำนี่ขึ้นเต็ม เต็มสระอีกแล้วนะครับ เอฟซี โอ้ กล้วยอะครับ เอฟซี โอ้ กล้วยเครือนี้นะครับ เอฟซี อุ้ย นี่ครับ มาดูข้าวด้านนี้กัน นี่ครับ มา <coughs> ข้าว ดูข้าวเนาะ โอ้ กล้วยเครือนี้เนาะ ไม่สามหวีสี่หวีเนาะ กล้วยนะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับ แก่แล้วเนาะ โอ้ นี่ครับ จนไม่มีเหลี่ยมเนาะ มันแก่สุดๆ แล้วละครับ เอฟซี นี่ กล้วยเครือนี้ เดี๋ยวลงมาหา มายามเบ็ดก่อน แล้วค่อยตัดเอาขึ้นไปเนาะ ไปทำของหวานนะครับ เอฟซี นู่นนะครับ บ้าน โอ้ นี่ครับ ได้ยินว่าช่างพงว่าปลาไหลนะครับ มันขึ้นมา มันทำรูขึ้นมานะครับ เอฟซี ผมเลยลงมาใส่เบ็ดดูนะครับ โอ้ ปลาเล็กปลาน้อย ปลานิลก็มีนะครับ ลูกปลานิลเนาะ นี่ครับ อยู่ตรงนี้เนาะ ปลาตะเพียนก็มีนะครับ เอฟซี ตรงนี้ แต่ไม่ได้กินมันสักทีนะครับ นี่ครับ ไป เดินดูข้าว โอ้ ข้าวตรงนี้ทำไมใบเหลืองแล้ว สงสัยปุ๋ยไม่พอเนาะ โอ้ กบ โอ้ ข้าวตรงนี้ก็สวย อ้าว ใครเอาผักนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผักอะไรเนาะ เพราะว่าสงสัยเอาขึ้นมาปลูกวะ สงสัยนะครับ เอฟซี สวยนะครับ ข้าวเนี่ย โอ้ย ข้าว หญ้าคือคล้ายๆ กับใบข้าวเนาะ ใบหญ้าเนี่ย เห็นไหมครับ เอฟซี มันจะต่างกันนะครับ เอฟซี ค่ะ ดูดีๆ นี่นะครับ เห็นไหมครับ โอ้ ข้าวเสมอกันเลยนะครับ FC สวย เขียวสวย ข้าวปีนี้สวยงามมากนะครับ น้ำก็ได้ ปุ๋ยก็เยอะนะครับ FC เมื่อวันสองวันก่อนเห็นช่างพงดูดน้ำใส่ตรงนี้นะครับ FC มาเมื่อคืนนี้ฝนตกใส่อีกครับ ทั้งฝนทั้งฟ้าร้องเนาะ ครับ ไปครับ เดินเลาะดูข้าวกัน กล้วยเครือนี้ก็เริ่มแล้วครับ FC นี่เห็นไหมครับ FC หญ้า โอ้ กบ หญ้าคือข้าว ข้าวคือหญ้าเลย ต้นนี้แหละครับ FC ที่สูงๆ โอ้ย ข้าวตรงนี้สงสัยเพิ่งจะขึ้นเนาะ มันถูก พูดง่ายๆ มันเป็นเพลี้ยไฟหรือเปล่าครับ ตรงนี้เพิ่งจะขึ้นเนาะ ดำตั้งนานแล้วเนาะ โอ้ สงสัย ไปครับ โอ้ นี่เห็นไหมครับ FC มันเป็นเพลี้ยจริงๆ นะครับ โอ้ กอข้าวอยู่ตรงนี้นี่สวยใหญ่นะครับ ดำหาง โอ้ กบ ดำหางใส่เยอะเนาะ ข้าวถึงจะสวย ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ